สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษประจำครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษหรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคมถึง ยี่สิบเอ็ด เมษายนนะคะ ก็ channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษใน อี พี นี้จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์นะคะ ดูเพื่อเป็นไกด์ไลน์ค่ะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไมค์กำลังจะเปิดนะคะ แล้วก็อ่านให้ฟังนี้ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์นะคะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ ชาวธาตุไฟนะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวสองทุกๆคนด้วยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมา ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์ค่ะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่คิงถือดาบค่ะ หนึ่งดาบค่ะ สี่เหรียญนะคะ และเป็นไพ่สองไม้เท้าค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคะในอดีตที่ผ่านมา คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนนะคะ ตุลกุมนะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษา คุณอาจจะคุยกับ พ่อม่ายแม่ม่ายก็ได้นะคะ หรือคนคนนั้นอาจจะเป็นชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนูธาตุเดียวกันกับคุณ ธาตุดินค่ะ พฤษภกันมังกรนะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น แม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีเมษลัคนาเมษนะคะ คุณน่าจะเลือกที่จะตัดสินใจนะที่จะ ตัดจบความสัมพันธ์ก็ได้นะคะนะ ตัดจบความสัมพันธ์ก็ได้ แล้วก็ ขอเลือกในสิ่งที่มันมั่นคงกับหัวใจคุณมากกว่านะคะ คุณอาจจะเลือกที่จะ เขาเรียกว่าตัดความสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งแล้วไปเริ่มต้นใหม่อีกกับอีกคนหนึ่งที่สามารถที่จะมองเห็นอนาคตความสัมพันธ์ได้นะคะ เพราะว่านะคะ หมายรู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาน่าจะมีคนเข้าหาคุณเยอะนะ แล้วก็คุณก็เลือกที่จะ ตัดสินใจที่จะคบหาดูใจกับใครสักคนหนึ่งนะคะ ที่สามารถที่จะเป็นไปได้นะคะ อืม สามารถที่จะ พัฒนาความสัมพันธ์ไปได้ สามารถที่จะมองเห็นอนาคตร่วมกันได้นั่นเองนะคะ อืม ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษในช่วงนะคะครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรกได้เป็นไพ่ Judgment ค่ะ เด็กถือดาบนะคะ Chariot ค่ะ และเป็นไพ่ห้าไม้เท้านะคะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมค่ะ มิถุนตุลกุม ธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ราศีกรกฎ ลัคนากรกฎนะคะ คนคนนั้นอาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่ค่ะ ไม่รู้สึกว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษนะ น่าจะ คือแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในเดือนในครึ่งเดือนหลังของเดือนมิถุนายนนี้นะคะ คุณค่อนข้างที่จะ ขี้หงุดหงิด อืม เหมือนกับ สิ่งที่เราคาดหวังกับคนที่เราเลือกนั้นน่ะ มันไม่ได้ดั่งใจ เราคาดหวังว่า เอ้ย เราเลือกคนคนนี้เราเลือกดีแล้วนะคะ เรา ดูดีแล้วพิจารณาดีแล้ว แต่สุดท้าย มันไม่ใช่นะคะ มันมีปัญหาอยู่ตรงนั้นนะคะ มันมีความ เขาเรียกว่ามีการติดต่อสื่อสาร มีการสื่อสารที่ไม่ตรงกัน ไม่เข้าใจกันนะคะ มีเขาเรียกว่าทัศนคติต่างๆในเรื่องราวของความรัก ไม่ ไม่เป็นไปในทิศทางเดียวกัน อืม ก็เลยทำให้คุณและเขาเนี่ยมีเกณฑ์มีโอกาสที่จะมีปากเสียงกัน ทะเลาะกัน ไม่เห็นด้วยกับความคิดของกันและกัน นะคะ มันเลยทำให้ เกิดปัญหาในความสัมพันธ์นี้เกิดขึ้น แล้วคุณอาจจะมานั่งคิดว่า เออ เราเลือกคนผิดหรือเปล่า เราให้โอกาสคนผิดหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะคะว่าเอาคำมันคืออนาคต อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรือว่าอาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้นะคะ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมค่ะ เอาคำใบแรกได้เป็นไพ่เด็กถือถ้วยนะคะ แปด เหรียญนะคะ หนึ่ง ไม้เท้าค่ะ และเป็นไพ่สองเหรียญค่ะ ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ เอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของคุณนะคะ ไม่รู้สึกว่า คุณและเขาอาจจะ มีการพูดคุยนะ เออ มีการขอโอกาสหรือว่ายื่นโอกาสให้กันและกันอีกครั้งหนึ่ง เพื่อที่จะเขาเรียกว่าลองอีกสักตั้งหนึ่งแหละ ประคับประคองกันไปก่อนอะไรประมาณนี้นะคะ เพราะว่ามีหน้าไพ่ของการเริ่มต้นใหม่ แต่ก็ยังมีหน้าไพ่ของการเขาเรียกว่าต้องปรับจูนเข้าหากันนะคะ ต้องพยายามนะคะที่จะ ค้นหานะคะ หรือว่าพยายามที่จะปรับตัว ให้ ให้ความสัมพันธ์มันได้เดินหน้าต่อไปอะค่ะ อืม หมายรู้สึกว่าตัวคุณและตัวเขาก็ยังมีความพยายามนะคะ ยังมีความอยากที่จะให้ความสัมพันธ์นี้ได้ไปต่อ ยังอยากที่จะถือกันและกันไว้ในชีวิตนะคะ ยังไม่ได้อยากที่จะปล่อยไปนะคะ แล้วก็ค่อนข้างที่จะมีความหวังที่ดีนะคะ ที่ ที่ความสัมพันธ์นี้ จะต้องเดินหน้าต่อไป มันต้องไม่จบลงตรงนี้อะไรประมาณนี้นะคะ อืม เดี๋ยวเรามาดูกันเนาะว่าไพ่ทาโร่อยากจะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ขอไพ่ให้คำแนะนำด้วยค่ะ ไพ่ใบแรกด้วยไพ่ The Magician นะคะ เจ็ดถ้วยค่ะ แปดถ้วยค่ะ และเป็นไพ่หกไม้เท้า ชาวราศีเมษลัคนาเมษค่ะ ไพ่ทาโร่แนะนำว่าในเรื่องราวของความสัมพันธ์นะคะ มัน คนเรามันร้อยพ่อพันแม่นะ อืม การที่เราตัดสินใจคบหรือว่าเปิดใจคบหาดูใจพูดคุยศึกษากับใครก็แล้วแต่นะคะ มันเป็นไปไม่ได้หรอกว่าเขาจะแบบว่าเอาใจเราถูกใจเราไปตลอดแบบชีวิตอะไรเงี้ย มันไม่ใช่ ใช่ค่ะ เขาอาจจะทำให้ในช่วงแค่ระยะโปรโมชั่นเท่านั้น แต่คนเราเมื่อคบกันไปนานๆนะคะ มันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ของ ของคนที่แบบ คบกันแล้ว มันเกิดความเคยชิน เกิดความแบบว่าแบบ มันไม่ใช่ชินชานะ แต่ว่ามันกลายเป็นความเคยชินนะคะเนาะ หมายรู้สึกว่าความสัมพันธ์นี้มันอาจจะต้องปรับจูนเข้าหากันนะคะ เพื่อที่จะได้ลดช่องว่างของความสัมพันธ์นะคะ แล้วก็ เขาเรียกว่า เริ่มต้นนับหนึ่งกันใหม่ นะคะ ทำความรู้จักกันนะ แล้วก็ ใช้เวลาในการปรับตัว นะคะ ในการลดช่องว่างของความแตกต่าง ของคุณและเขานะคะ แล้วความสัมพันธ์นี้ก็อาจจะดีขึ้นนะคะ ไพ่ The Magician นะคะ เป็นไพ่หมายเลขหนึ่งนะคะ ยังไงก็ตาม ไม่รู้สึกว่าคุณและเขาก็ยังอยากที่จะมีกันและกันอยู่ในชีวิต ถ้าหากว่ามันเป็นอย่างนั้นนะคะ ถ้าหากว่ามันเป็นอย่างที่ไม่พูดนะ การที่เรากับเขาอะค่ะ พูดคุยกันให้มากๆนะคะ แล้วก็ วางแผนการคบหาดูใจ ไม่ใช่วางแผนการควบคุมความรักนะ แต่ว่ามันเป็นการวางแผนในการคบหาดูใจศึกษาซึ่งกันและกันนะคะ แล้วก็พยายามค่ะหาตรงกลาง พยายามหาจุดกึ่งกลางของความสัมพันธ์ให้เจอ เพื่อที่คุณและเขาค่ะจะได้ลดช่องว่างนะคะ ของของความสัมพันธ์ไม่ว่าจะเป็นอายุนะคะ ความแตกต่างทางด้านภาษาวัฒนธรรมศาสนาประเพณีนะคะ หรือแม้แต่กระทั่งความแตกต่างทางด้านความคิด ไลฟ์สไตล์การใช้ชีวิตนะคะ ตรงนี้พยายามที่จะลดช่องว่างของปัญหาระหว่างคุณกับเขา เพื่อที่คุณกับเขาเนี่ยจะได้ใกล้ชิดกันมากยิ่งขึ้นทั้งหัวใจแล้วก็ความรู้สึกนั่นเองนะคะ ก็จะประมาณนี้นะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆเป็นกำลังใจให้กับไมค์มาตลอดนะคะ สำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ไอ ดี เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือว่าขั้นตอนการดูดวงกันก่อนได้ค่ะ หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไมค์พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่ไมค์อัปเดตขึ้นมาค่ะ สำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนนะคะ ไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ